แห่ให้กำลังใจตูนบอดี้สแลมค่ะ เรียกได้ว่าในตอนนี้หลายคนก็เป็นห่วงเหล่า เอฟ ซี แห่ให้กำลังใจล่าสุดนั้นตูนบอดี้สแลมได้เข้ารับการผ่าตัด โดยทางเพจ Facebook บอดี้สแลมได้ออกมาแจ้งข่าวระบุเอาไว้ว่าพี่ตูนบอดี้สแลมได้เข้ารับการผ่าตัดโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่บริเวณคอ ซึ่งผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยดีและต้องพักรักษาตัวเป็นเวลาหนึ่งเดือนตามคำสั่งของแพทย์ค่ะ ส่งผลให้ไม่สามารถทำการแสดงในช่วงเวลาดังกล่าวได้ ขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยครับ